สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องทัพทีค่ะจะมารีวิวเกมกับงูค่ะ
เดี๋ยวเปิดโปรแกรมก่อน
เออจริงนะ
ยังไม่ได้เปิดโปรแกรมเลย
เปิดโปรแกรมเหรอขอเปิดโปรแกรมด้วยนะ
อ่ะ
แล้วถึงจะหมายมันเหมือนรูปเหมือนชื่อน้องทัพทีมอ่ะอ้าวทำไมไม่มีรูปภาพอ่ะ
ใช่ต้องเปิดโปรแกรมก่อน อัดอยู่ one two one two three เดี๋ยวนะ กำลัง
มัน
สวัสดีครับ ป้าป้าเอกับน้องทับทิมนะครับ
ทำไมไม่มีรูปภาพอ่ะ
ไม่มีรูปภาพอะไรฮะ
รูปภาพอ่ะอยู่ในนี้อ่ะ
เออเป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นหนูกับป๊า
นี่ ก็เพราะว่าเราได้ของรางวัลไปแล้วไงครับ นะโอเค ใจไหมต้องชื่อว่าทับทิมดีกว่า
เหมือนแบบเหมือนรูปหนูอ่ะ
เออมีรูปช่องสี่เหลี่ยมที่เขาตัดไปใส่เวลาพากนะป๊าช่องเล็กๆน่ะมีรูปป๊ากับรูปทับทิมนะ
เข้าใจอยู่แต่มันทำไม่ได้เราไม่มีโปรแกรม
ทำไมอ่ะ
ได้ได้ได้เอาพูดก่อนแล้วค่อยไปใส่ทีหลัง
สวัสดีครับ เรก น้องทับทิมแล้วก็ X Record นะครับ A Rec Record
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมงู
วันนี้จะมา X Record วันนี้จะมา Record งูเกมงู
มันเหมือนแบบอันนี้อ่ะ
ฮะ
เอาใช่
อะไรฮะ
อันนี้ตอน อันนี้อ่ะ
ทำไมฮะตัวนี้เหรอ
ใช่อันนี้อ่ะตอนเช้าที่ไม่ใช่ว่า
งูเขียวแลบลิ้น <laughs>
อันนี้ตอนเช้าอ้าว อันนี้ตอนเช้าอ่ะมีได้คแรกเหมือนได้งูได้เยอะเลย
ได้งูสิงูเยอะเลยน่ะ
อยากได้งูอันนี้อ่ะ
ใช่งูเขียว
หนูอยากเอาแบบมันไหนก็ได้อ่ะ
งูเขียว
หนูอยากได้สีไหนอ่ะ
สีมันจะมีตัวนี้ไง
สีอันไหน เอาแบบหนูขอสีหน่อยค่ะแต่
สี อะไรก็ได้
หนูอยากเอา
อ่ะ
โอเค
สีแดงสีเขียว เอาลากไปใส่ลากไปใส่
ไหลเยอะอะป๊า
มาหาเลี้ยงก่อน
ลากไปใส่
ทำยังไง
ลากไปใส่ตัวมันแล้วก็ลากไปใส่ตรงหัวมันด้วย โอเคเสร็จหรือยัง
มาหาดูสิหนูทำเหมือนสายสีลุง
อือหือ งูสายสีรุ้ง ฝีมือน้องทับทิม
ใช่
อันนี้เราจะแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับ
โอเคเราไปเริ่มได้ไหม
ใช่ เราจะแต่งแบบ
โอเคเราไปเริ่มกัน
ไหนก็ได้นะครับ
เราไปเริ่มกันปรากฏไปเริ่มกัน
เกมนี้ชื่อว่าเกมอะไร
เกมงูสายสีลุงค่ะ
เกมงูหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Snake
Snake สายสีลุงค่ะ
Snake ครับ Snake
เราไปเริ่มกัน
มันก็จะมี3โหมดให้เพื่อนๆเลือกนะครับก็จะมี
อยากได้แบบนี้อยากได้ไหมอยากได้แบบเหมือนมังกร
ได้ครับ
อ่ะ
โกรัสเหมือนมังกรใช่ไหม
อยากได้มังกรใช่
มันจะเหมือนการไปเก็บ เหรียญนะครับ เก็บ ไม่ใช่อะไร เก็บเหรียญเยอะๆนะครับ เก็บคอยอ่ะ คล้ายๆแบบใครเก็บได้เยอะที่สุดในเวลาที่จำกัด
และเก็บแอปเปิลด้วย
ใช่ อ่ะ ทัพทีมกดสิ กด ถึงเข้าไปนะครับ
เอาเป็นว่าอยากเอาอยากได้
ทีนี้ก็ ครับ อันนี้โกดครับ
อันดีค่ะ
โกดกลับไปเลย
และทุกคนกลัว นะและจะกัดและตายและกินเลย
โกดมันก็เหมือน เรากด speed แล้วสามารถวิ่งเร็วโดยไม่เสียพลังอะครับ ไปแล้วเฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ ต้องมาครบทุกคนก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบประมาณว่าแบบ วิ่งไปจืดแล้วก็ไม่เสียพลังเลยนะ
ป้าคะ
เอาละ เริ่มแล้วครับ 5 4 3 2 1 กด ไปแล้ว จุ๋ย
ได้ เฮ้ยมามีคะ มันได้
อะไร
ไปแล้วครับตัวเล็กๆครับ
ผู้เด็ก ได้สองอันอีก
ของเราเป็นงูตัวเล็กเองนะครับ
แอคโคเรนเหรอ
มาดู
งูลาย
ดูดิได้สองอันน่ะ
โอ้เหมือนกันเลย
เรียกงูลายนะ
เราอยากให้แม่ให้หนู
ใช่ กี่อันอะ
สองอัน
สองเลยเหรอ
แกะให้หนูนะคะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ ในเวลาจำกัดที่ 3 นาที
แกะให้หนูเอาการหน่อย
ใครเก็บได้เยอะกว่าชนะ
แล้วหนูกินโอตีน
เอาก็ได้
นี่ครับ มันก็เป็นการลุ้นอย่างหนึ่ง
ตั้งแต่ลูกขึ้นมาลูกยังไม่เล่นโทรศัพท์เหรอ
ยังฮะ
ลูกเก่งจัง
ขึ้นมาก็อ่านหนังสือก่อน แล้วก็ มาเล่นกับป๊าป๊า
ทีมอะ
มาเล่นสลาม
ทีม
อันนึง
โอเคครับ มันจะพยายามไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ไง ก็เลยแบบ พยายามหากิจกรรมให้เขาเล่น
ทีมทำอะไรต่ออีกอะ
หนูขอกินโอตีนหน่อยค่ะ
เวลาเรากดอ่ะมันจะ
หนูหิวแล้วเนี่ย
ดังตืดๆไหมอ่ะ กำลังจะทดสอบไมค์อยู่ว่า เวลาเรากดมันจะเป็นยังไง
ปุบปุบปุบเป็นเสียงเคาะเหรอ
ใช่เป็นเสียงเคาะๆ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ไมค์แบบเสียบไงครับ เราใช้ไมค์แบบ มากับตัว มือถือ มันก็เลยแบบเป็นยังไงไม่รู้
พอไหมไม่เล่นโทรศัพท์หรอกเนาะ เดี๋ยวเจอหนูเพิ่งเล่นเล่นแป๊บเดียวโอเคไหม
อือฮึ
<laughs> ใช่ไหมป้า
ใช่ครับ ลูกก็จะพยายามออกจากโทรศัพท์นะครับ
มีรู้ว่าลูกพยายามอยู่มีเห็นว่าตอนเย็นเห็นไหม
ร่วมมื อกับคุณพ่อคุณแม่จะพยายามไม่เล่นโทรศัพท์มากๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ พยายามหากิจกรรมให้ทำ
ป้า
ครับ
เย็น เย็นตรงนี้ <laughs> นี่เย็นตรงนี้
ไม่ดีอ่ะ
เย็นจนหนาวไหม
ไม่ดีเหรอ
โอ้ยมันเย็นไป
คือแบบ
มีซื้อสูตรเย็นมีไม่คิดว่ามันจะเย็นขนาดนี้
ไม่เข้าใจนะ อ๋อ
เย็นกว่าอันเดิมอีก
ไม่ได้ทองเลย
ฟังมีไหมเนี่ย
ก็รู้ว่าเย็น สงสัยเรามาผิดประเภทว่ะ เพราะว่าเขาให้เก็บทองจากการฆ่า การเก็บคนอื่น แต่เราไม่ได้เก็บใครเลย เราทำตัวใหญ่อย่างเดียว ทั้งที่ ประมาณว่าต้องเก็บอะนะ 3 4 หมดเวลา อยู่อันดับ50 next วันนี้เกมใหม่เหรอ
เออป้าหาเอาแบบช้าๆหน่อยค่ะ
ช้าๆต้องกดแล้วก็
กดตรงไหนคะ
กดสปีดตัวที่2ช้าอยู่ข้างบน นี่ปกติ
โอเคได้
ใช่
เอาช้าๆอีกได้ไหม
ถ้าช้าอีกก็ต้องอยู่ข้างบน กดที่เดิม กดแล้วก็ เอาช้ามากๆเลยก็อยู่ตรงนี้ ช้ามากๆโอเค งั้นเรามาทดสอบกันว่ามันจะมีเสียงตะกุกตะกุกอยู่ไหม